แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาชม ต้นเงาะจ้า ต้นเงาะโรงเรียนนะคะ นี่ มาใหม่ๆเลยค่ะแม่ผึ้งปลูกเมื่อเช้าปลูกเองกับมือจ้า ปลูกกับน้อง คนที่ทำงานด้วยกันนะคะ นี่นะคะ โอ้ ต้นสวยเลยสวยมาก นี่จ้า นี่นะคะ ต้นเงาะโรงเรียนค่ะเพื่อนๆอ่าเถ้าแก่สั่งมาให้สองต้นจ้ะมาเมื่อ ถึงอ่ะมาถึงเมื่อตอนค่ำเมื่อวาน วันนี้วันที่สิบสองนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็น วันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของแม่ผึ้งด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ เถ้าแก่ก็สั่งต้นเงาะ มาให้แม่ผึ้งปลูกที่โกดังน้ำมันจ้าที่นี่จะเป็นที่รับซื้อน้ำมันพืชเก่าใช้แล้วนะคะเพื่อน แม่ผึ้งรับซื้อน้ำมันพืชเก่าใช้แล้วนะคะ เป็นของตัวเองด้วยแล้วก็ที่นี่เป็นของเถ้าแก่นะคะ เถ้าแก่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นหลานสาวของแม่ผึ้งเองหลานสาวแท้ๆนะ ที่นี่จะเป็นบริษัทสามกริดออยนะคะ นครปฐม อาจจะเป็นที่รับซื้อน้ำมันพืชเก่าใช้แล้ว อ่าที่นี่จะเป็นสาขาบุรีรัมย์นะคะ รับซื้อโซนภาคอีสานนะคะ แต่ที่นครปฐมจะรับซื้อทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะขึ้นนะ เบอร์โทรนะคะ หน้าคลิปให้เนาะ ถ้าใครมีน้ำมันพืชเก่าก็ทักมาหาแม่ผึ้งได้นะคะ ราคาดีนะคะ ราคาดีราคาสูงดีกว่าเททิ้งจ้า นี่เลยนะคะ ต้นเงาะ ต้นเงาะโรงเรียน เป็นต้นเงาะที่เขาตอนมาแล้วนะคะ ก็ น่าจะได้ผลผลิตไวเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่า กี่ปีจะได้กินผลนะคะ อันนี้แม่ผึ้งไม่ทราบจริงๆนะจ๊ะ ก็รอชมต่อไปนะคะว่า เมื่อไรแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาชมอ่ะตอนเขามีลูกนะคะ แล้วแม่ผึ้งก็จะอัปเดตต้นเงาะให้เพื่อนๆชมบ่อยๆเนาะ ก็วันนี้แม่ผึ้งก็พาเพื่อนๆมาชมต้นเงาะสองต้นจ้ะ เงาะโรงเรียนค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีต้นทุเรียนหกต้นนะคะ ฝั่งนู้น แต่วันนี้เราพามาชมเงาะโรงเรียนค่ะ แม่ผึ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย